ไม่เอาอะเร็ว
โอ้โห ต้องเปิดทำไมคะ อันนี้ครึ่งเซลล์อะไรคะ เออ ครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนถูกไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อี ศูนย์ เป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์ทันทีค่ะ อ่า แปลว่าอยากให้มันเกิดไฮโดรเจน แปลว่าอีขั้วนี้ต้องกลายเป็นแคโทดทันที แปลว่าโลหะที่นักเรียนจุ่มลงไปต้องให้มันเป็นแอโนด จะจุ่มลงไปแล้วให้มันเป็นแอโนด แปลว่า อี ศูนย์ ต้องเป็นไงคะ น้อยกว่า น้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่าศูนย์ ก็คือค่า อี ศูนย์ ทำไมคะ
ติดลบ
ติดลบค่ะ นักเรียนก็ไปเปิดตารางค่า อี ศูนย์ อี ศูนย์ ของตัวไหนติดลบตอบค่าตัวนั้นได้เลย เลือกตามที่ให้มา เอาแค่หกตัวพอ ไม่ต้องเยอะ ถ้าไม่มาบอกนักเรียนนักเรียนจะคิดเองได้ไหม แต่เรียนไปยัง เรียนแล้ว เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าต้องฟัง เวลา เวลาพูดอะไรเนี่ยต้องฟัง บางทีนักเรียนเรียนไปแล้วแหละ แต่ไม่รู้จะจับจุดยังไงมันมา อ่ะ ไปต่อ อันนี้ไม่เอา
ไอ้สัส
อ๋อ อันนี้มีอะไรไหมอ่ะ ไม่มีก็แค่หาค่า อี ศูนย์ เซลล์ไม่ค่ะ เกิดไฮโดรเจนไปแล้วค่ะ อ่า อันนี้ ข้อนี้จะยังไม่เคยเจอ ต่อครึ่งเซลล์ A กับครึ่งเซลล์ B เข็มโวลต์มิเตอร์เบนเข้าหาขั้ว A แปลว่า A เป็นอะไรคะ
ตัวละ
แคโทด ถูกไหม เบนเข้าหาขั้ว A B เป็นแอโนด ต่อ C ครึ่งเซลล์ C กับครึ่งเซลล์ B โวลต์มิเตอร์เบนเข้าหา B ค่ะ แปลว่า B เป็น
แคโทด
แคโทด C เป็น
แอโนด
แอโนด
ไม่รู้
ต่อ D กับ A ค่ะ ครึ่งเซลล์ D กับครึ่งเซลล์ A เบนเข้าหา D แปลว่า D เป็น
แคโทด
แคโทด A เป็น
แอโนดเอาแค่นี้ไม่ได้หรอ
แอโนด อ่ะ จากโจทย์เราได้แบบนี้ เปรียบเทียบค่ะ ตัวออกซิไดซ์และตัวรีดิว เลือกอะไรก่อน รีดิวเลยค่ะ รีดิวนั่นเองก็ดูที่โลหะ ถูกไหม รีดิวคือตัวที่ให้อิเล็กตรอน ตัวไหนเป็นโลหะล่ะ นักเรียนก็ดู ตัวนี้ A เป็นโลหะ ถูกไหม ฝั่งของครึ่งเซลล์ A โลหะทำหน้าที่เปล่า เปล่า เพราะมันเป็นแคโทด แปลว่า A บวกทำหน้าที่รับอิเล็กตรอน ฝั่งนี้ครึ่งเซลล์ B เป็นแอโนด แปลว่า B เป็นไง ให้อิเล็กตรอน นั่นหมายความว่าครึ่งเซลล์ B ให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่าครึ่งเซลล์ A ครูพูดถูกไหม เพราะครึ่งเซลล์ B เกิดเป็นขั้วแอโนด แอโนดคือขั้วที่ให้อิเล็กตรอน เรากำลังเปรียบเทียบตัว reduce เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าตัวไหนให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่า แน่นอน แอโนดมันให้อิเล็กตรอนน่ะ แปลว่าที่ขั้วแอโนดต้องให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่า ตัวไหนให้อิเล็กตรอนล่ะ โลหะค่ะ เพราะฉะนั้น B ก็จะให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่า A อันนี้คือที่ขั้วที่เราต่อ A กับ B ไปดู C กับ B บ้างค่ะ ครึ่งเซลล์ C กลายเป็นแอโนด แปลว่า C ให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่า B ต่อไปครึ่งเซลล์เซลล์เคมีไฟฟ้าอันที่สาม ขั้วที่เป็นขั้วแอโนดคือขั้ว A แปลว่า A โลหะ A ก็ให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่า D ค่ะ ถูกไหมอ่ะ รวมค่ะ ใครให้อิเล็กตรอนได้ดีสุดคะ C อันนี้ตัว reduce ถูกไหม C ก็ให้อิเล็กตรอนได้ดีสุด รองลงมาเป็น B รองลงไปเป็น A และสุดท้ายเป็น D ค่ะ ตัวออกซิไดซ์ก็ตรงข้ามกันค่ะ ว่ามาเป็น D อะไรคะ D บวกค่ะ ตัวออกซิไดซ์คือตัวที่รับอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นตัวที่รับอิเล็กตรอนคือไอออนบวก อย่าลืมนะ D บวกมากสุดเป็น A บวก ถัดไปเป็น B บวก และตัวออกซิไดซ์ที่น้อยสุดก็คือ C บวก ตัวออกซิไดซ์ที่เลวจะเป็นตัว reduce ที่ดีค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเปรียบเทียบนักเรียนตัวดูตัว reduce ง่ายกว่า อ่ะ ต่อไป ถ้าจุ่ม B ลงใน D บวก เอาโลหะ B มาค่ะ แล้วจุ่มลงไปใน D บวก จะเกิดปฏิกิริยาหรือไม่ จะเกิดปฏิกิริยาแปลว่า B ต้องทำหน้าที่ของมันถูกไหม B ทำหน้าที่อะไรคะ ให้อิเล็กตรอน แปลว่าถ้า B มันให้อิเล็กตรอนได้ มันก็เกิดปฏิกิริยา เราก็ไปดูความสามารถในการให้อิเล็กตรอน B อยู่นี่ค่ะ D อยู่นี่ แปลว่า B ให้อิเล็กตรอนได้เป็นไง ดีกว่า D ถูกไหม เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาเกิดไหม เกิดค่ะ เกิดอะไรคะ มีโลหะ D มาเกาะอยู่ที่โลหะ B ทันที ถูกไหม ต่อไปอันที่สามค่ะ ถ้าเราจุ่ม A ค่ะ ลงไปใน C บวกค่ะ ปฏิกิริยาเกิดไหมคะ ถ้าจะเกิด A ต้องทำหน้าที่อะไรคะ ให้อิเล็กตรอน มันให้ได้ไหมคะ A อยู่นี่ C อยู่นี่ค่ะ แปลว่า C ให้เป็นไง ดีกว่า แปลว่าปฏิกิริยานี้เกิดไหม ไม่เกิด A ให้ไม่ได้ค่ะ เพราะความสามารถสู้ C ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตั้งทิ้งไว้ปฏิกิริยาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ข้อนี้มีออกข้อสอบแน่นอน ไม่เคยให้นักเรียนดูด้วย ในแบบฝึกหัดไม่เคยให้นักเรียนทำถูกไหม จริงๆแล้วมันใช้หลักการที่เราเรียนมาแล้วทั้งหมดแหละ แต่บางทีมันต้อง พลิกนิดนึง อืม อ่ะ เกือบหมดละ ต่อไปเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการหาศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ ปกติเวลาเราหาค่า อี ศูนย์ เซลล์ เราต้องทำไง เปิดตาราง ถูกไหม แต่อันนี้เขาไม่มีตารางมาให้ แต่เขามีแบบนี้มาให้เลยค่ะ อันนี้คือเขาต่อเซลล์ให้นักเรียนเลย แล้วบอกค่า อี ศูนย์ เซลล์มา ต่อครึ่งเซลล์สองครึ่งเซลล์ให้นักเรียน แล้วบอกค่า อี ศูนย์ มา สองสมการที่ให้มาเนี้ย มันจะมีความสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันยังไง นักเรียนก็เวลาทำนักเรียนทำลงไปเลยค่ะ ว่าปกติเราหา อี ศูนย์ เซลล์ มันจะได้ อี ศูนย์ ของแคโทด ลบด้วย อี ศูนย์ ของแอโนด เอาปฏิกิริยาบนก่อน อันนี้ให้แผนภาพมา ข้างหน้านี้คือแอโนด ถูกไหม ข้างหลังคือแคโทด นักเรียนก็ลบเลยค่ะ แปลว่า อี ศูนย์ เซลล์ของนักเรียน หนึ่งจุดหกสอง เนี่ย มันเกิดจากการเอา อี ศูนย์ แคโทด แคโทดของนักเรียนคือครึ่งเซลล์ซิงค์ ลบด้วย อี ศูนย์ แอโนด แอโนดของนักเรียนเป็นครึ่งเซลล์แมกนีเซียม เอ็ม จี เอ็ม จี สองบวก สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือครึ่งเซลล์เนี้ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรายังไม่รู้ซิงค์เลยอะ ถ้าเรารู้ซิงค์เราตอบได้ทันที ลองไปดูอีกหนึ่งปฏิกิริยาสิ เราหาครึ่งเซลล์ซิงค์ได้ไหม อี ศูนย์ อ่ะ นักเรียนก็ลองดูค่ะ ข้างล่างเชื่อมต่อครึ่งเซลล์สองครึ่งเซลล์ ก็เป็น อี ศูนย์ เซลล์กำหนดให้มาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหก มีค่าเท่ากับ อี ศูนย์ แคโทด ตัวไหนเป็น อี ศูนย์ แคโทด ครึ่งเซลล์ไฮโดรเจน ลบด้วย อี ศูนย์ ของครึ่งเซลล์แอโนด เป็นครึ่งเซลล์ของซิงค์ค่ะ นักเรียนได้อะไรจากสมการนี้คะ อี ศูนย์ ของครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนตอบได้ไหมคะ ศูนย์ แปลว่า อี ศูนย์ ซิงค์ก็ย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ถูกไหม ก็จะได้ อี ศูนย์ ของซิงค์มีค่าเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก นักเรียนก็เอาไปแทนค่าในนี้ นักเรียนก็จะได้ อี ศูนย์ ของแมกนีเซียมตัวนี้ออกมา ตอบเท่าไหร่ดีคะ เอาเครื่องคิดเลขไหม
บวก
บวกลบคะ หนึ่งหรือสี่คะ
บวก บวก บวก
บวกครับ
ศูนย์จุดแปดหก
บวกครับ
เราแทนค่าอันนี้ด้วยลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก
ลบลบเป็นบวก
แก้สมการเป็นไหมคะ
ลบลบอะ ลบลบเป็นบวก
เป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
ก็ยังบวกอยู่เนาะ นี่แก้สมการเป็นแล้วใช่ไหม
ลบก็ได้
อันนี้ย้ายมาฝั่งนี้
ก็มันลบแล้วมันก็ลบ
มันต้องมีกระดาษโทส
ถูกป่ะ ตัวนี้มันเป็นลบอยู่ก็ย้ายมาฝั่งนี้ ตัวนี้ก็ย้ายมาลบ
ก็ลบ
ตอบลบสุด สองจุดสามแปด ขอให้โชคดีนะคะ ไปภาค
ลบลบเป็นบวก
อ๋อพอยายลบไปด้วยไง
ไม่เอาลบแล้วอะ
อ่ะ อีกหนึ่งข้อสุดท้ายค่ะ
ยายลบไปด้วย เอา
ลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
ไอ้เว้ยกูจะตายอยู่แล้ว
หน่วยเป็นโวลต์ค่ะ E ศูนย์เซลล์
เพราะว่ามันไม่เหมือนไอ้นี่ไง
โอ้ ยอย่าลืมใส่อีซูนเซลล์หนูกู
มันไม่เหมือนปกติคือถ้าอยู่ปกติเอามาใส่อ่ะ
ถ้าเขาไม่ได้ให้แบบนี้มา
จะเป็นบวกแต่นี่มันย้ายข้าง
ไม่ได้ให้ E ศูนย์เซลล์มา แล้วเลยก็ไปเปิดค่า E ศูนย์นะ นะคะ เดี๋ยวจะได้ค่ามันออกมา
นะ
อ่ะ ไปต่อ ข้อสุดท้าย หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ E ศูนย์ อันนี้ให้ปฏิกิริยา เมื่อกี้ให้แผนภาพ อันนี้ให้ปฏิกิริยา
เราให้มันตอบแบบนี้แน่ๆเลยที่ใครตัวเนี้ย
ให้ E ศูนย์มา ไม่ได้ถามหาตัวใดตัวหนึ่งด้วย ถามว่าเมื่อต่อเซลล์เคมีไฟฟ้าแบบนี้ แล้วค่า E ศูนย์เซลล์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ให้อะไรมาเลยสักอย่างเดียว
ใจร้าย
อลูมิเนียมก็ไม่ให้มา อ่ะ หาค่ะ มันให้สองสมการนี้มา เราก็ทำแบบที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย E ศูนย์เซลล์ ศูนย์จุดเก้าห้า มีค่าเท่ากับ อันนี้ไม่ได้ให้แผนภาพมา เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาว่าตรงไหนเป็นแคโทด ตรงไหนเป็นแอโนด อลูมิเนียมจากศูนย์ไปเป็นบวกสาม เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นแปลว่าเป็นแอโนด เพราะฉะนั้น X กลายเป็นแคโทด ก็จะเป็น E ศูนย์ของครึ่งเซลล์ X แล้วลบด้วย E ศูนย์ของครึ่งเซลล์อลูมิเนียม อันนี้ได้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปสมการที่สองก็เอาที่เขาให้มานี่แหละค่ะ E ศูนย์เซลล์เป็น ศูนย์จุดหกสี่ อะไรเป็นแอโนด อะไรเป็นแคโทด Y สองบวกไปเป็น Y เลขออกซิเดชันลดลงก็เป็น
แคโทด
แคโทด เพราะฉะนั้นก็เป็น E ศูนย์ของครึ่งเซลล์ Y ลบด้วย E ศูนย์ของครึ่งเซลล์ X อันนี้เป็นสมการที่สอง ต่างคนต่างติดทั้งคู่เลยทำอะไรก็ไม่ได้ อ่ะ ไปดูก่อนว่าเขาต้องการอะไรอ่ะ สิ่งที่เขาต้องการคือครึ่งเซลล์นี้ อยากหาค่า E ศูนย์เซลล์ ครึ่งเซลล์นี้ E ศูนย์เซลล์มีค่าเท่ากับ E ศูนย์ของตัวไหนเป็นแคโทด
เอ โอ เอ้ย วาย
Y เป็นแคโทด ลบด้วยครึ่งเซลล์ E ศูนย์ของครึ่งเซลล์แอโนดเป็นครึ่งเซลล์ของอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
สมการที่เราต้องการคือหน้าตาแบบนี้ เราทำสองสมการนี้ให้เป็นแบบนี้ได้ไหม เอาสมการที่หนึ่งบวกกับสอง เพราะเราจะตัด x หมด ถูกไหมคะ ก็จะเหลือหน้าตาแบบนี้เลย นั่นแปลว่า e ศูนย์ของเซลล์นี้ก็เอาสองตัวนี้มาบวกกันค่ะ ก็จะได้ค่าออกมา ตอบเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเก้า ก็ตอบเลยค่ะ คอควาย
จบยังอ่ะ
ไม่มีเครื่องหมายให้สงสัยนะ
ใช่ ไม่ไหว ไอเพียงกดกด
อะไรไม่มีค่ะ
กดสต็อป
อันนี้มีเป็นข้อสอบปลายภาค มีอยู่เท่านี้ค่ะ ขอ